อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
ทำความรู้จักซีดาน อิกบาล ดาวเด่นแมนยูฉายแววแดงเดือดเมืองไทย ดาวเด่นจากเกมแดงเดือดเมืองไทย ผลการแข่งขันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ 4-0 เชื่อว่าเหล่าแฟนบอลที่เข้าชมเกมที่ราชมัง คงอิ่มเอมกับบรรยากาศของเกมแดงเดือดไปอย่างเต็มที่ แต่สิ่งหนึ่งที่เชื่อว่าเหล่าสาวกปีศาจแดงน่าจะประทับใจไม่น้อย ก็คือฟอร์มการเล่นของเหล่าพลพรรคปีศาจแดงที่กลับมาคืนฟอร์มเก่ง รวมถึงดาวรุ่งที่ถูกพูดถึงอย่างมากในเกมครึ่งหลังนั่นก็คือ ซีดาน อิกบาล ว่าแล้วก็ไปทำความรู้จักกับขุนพลดาวรุ่งปีศาจแดงรายนี้กันหน่อย ไม่แน่ว่าในฤดูกาลหน้าอาจเห็นเขาลงเล่นในพรีเมียร์ลีกมากขึ้นก็เป็นได้ ดาวรุ่งวัย 18 ปีรายนี้เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรุกและกองกลางตัวรับ เป็นเด็กที่เกิดในเมืองแมนเชสเตอร์ คุณพ่อเป็นชาวปากีสถาน คุณแม่เป็นชาวอิรัก เส้นทางนักฟุตบอลของเจ้าหนูรายนี้เริ่มต้นกันตั้งแต่วัยเด็กกับสโมสรเซลยูไนเต็ดซึ่งเป็นสโมสรท้องถิ่นตั้งแต่ปี 2007 โดยตอนนั้นอายุเพียง 5 ขวบ แม้เส้นทางของเจ้าหนูรายนี้อาจจะไม่หวือหวา หรือผลงานไม่ได้โดดเด่น รวมถึงเริ่มต้นกับสโมสรที่แทบจะไม่มีใครรู้จัก แต่อิกบาลกลับถูกแมวมองจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจตั้งแต่ปี 2012 เป็นเวลากว่า 10 ปี ที่เหล่าแมวมองต่างเฝ้าดูพัฒนาการของเจ้าหนูรายนี้ จนสุดท้ายได้เข้ามาร่วมทีมเยาวชนปีศาจแดง และได้รับข้อเสนอให้เข้าร่วมทีมเยาวชนของสโมสรในเดือนเมษายนปี 2021 หลังจากเข้าสู่ทีมเพียงไม่กี่เดือน ชื่อของเขาก็เป็นที่รู้จักในเกมเวทียุโรป หลังจากที่ได้ถูกเรียกติดทีมชุดใหญ่ในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกกับยังบอยในวัยเพียง 18 ปี ทำให้เขากลายเป็นนักฟุตบอลอังกฤษเอเชียใต้คนแรกในประวัติศาสตร์อันยาวนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ได้โอกาสลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก โดยเกมนั้นเจ้าตัวลงเล่นในฐานะตัวสำรอง แทนที่ของเจสซี่ลินการ์ดนาทีที่ 89 แม้จะเป็นช่วงเวลาไม่กี่นาทีในสนาม แต่มันก็เป็นเกมเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่กับสโมสรและอาชีพของเจ้าตัว หลังเกมเจ้าตัวให้สัมภาษณ์กับสื่อ MUTV ว่า ผมรู้สึกมหัศจรรย์ใจมาก ผมทำงานมาทั้งชีวิตเพื่อโอกาสนี้ มันเป็นฝันที่เป็นจริง มันเป็นเพียงการเริ่มต้นและหวังว่าผมจะสามารถก้าวต่อไปได้ โดยเกมนั้นเจ้าตัวสวมเสื้อหมายเลข 73 อิกบาลมีสิทธิ์ลงเล่นในทีมชาติให้กับอังกฤษ ปากีสถานนี้เลือกเล่นให้กับทีมชาติอิรัก โดยผลงานที่โดดเด่นทำให้เขาถูกเรียกติดทีมชาติเยาวชน U23 ครั้งแรกในเดือนกันยาปี 2021 เกมเปิดตัวของเขากับตำแหน่งกัปตันทีมในรายการ WAFF Under 23 Championship เมื่อเดือนตุลาคม ปี 2021 นั่นเป็นเกมแรกในนามทีมชาติ และยังทำประตูแรกในนามทีมชาติได้ด้วย เกมนั้นผลจบลงด้วยผลเสมอ 2-2 ส่วนผลงานกับแมนยูไนเต็ดลงเล่น 15 เกมในทุกรายการ กับทีมชุด U23 ยิงไป 2 ประตู และกับทีมชุดใหญ่เล่นไป 1 เกม สไตล์ของอิกบาลเล่นได้ทั้งกลางรุกและกลางรับ อีกทั้งยังสามารถเล่นได้ทั้งฝั่งซ้ายหรือขวาก็ได้ในแดนกลาง นั่นหมายความว่านี่คือนักเตะแดนกลางสารพัดประโยชน์ ด้วยความสูงประมาณ 180 เซนติเมตร แต่รูปร่างกลับผอมเพรียว ทำให้มีความคล่องตัวสูง ออกบอลอย่างฉลาด เอาตัวรอดในพื้นที่แคบๆได้ดี รวมถึงการจบสกอร์ที่รุนแรงและเด็ดขาดบริเวณนอกกรอบเขตโทษ นี่ถือเป็นจุดเด่นของห้องเครื่องที่ถือว่าครบครันเอามากๆ หากจะบอกว่าตอนนี้ปีศาจแดงมีเพชรเม็ดงาม ที่รอวันได้รับโอกาสก็คงไม่ผิดนัก เพราะเกมแดงเดือดเมืองไทย ได้พิสูจน์ความสามารถของเจ้าหนูรายนี้ได้เป็นอย่างดีด้วยวัยเพียง 18 ปี pre-season แบบนี้ อาจได้รับโอกาสจากผู้จัดการทีมคนใหม่ปีศาจแดง ให้ได้สัมผัสเกมพรีเมียร์ลีกก็เป็นได้สำหรับซีดาน อิกบาล เด็กมหัศจรรย์รายนี้